เรามาชมขบวนรถที่กำลังจะเข้าในรางหนึ่งนะครับผมของสถานีหลักสี่นะครับผม จี เอ Mickey Mouse นะครับ สี่ห้าห้าสามครับผม ด่วนดำหกสามสามนะครับ แม่น้ำบึงพระครับผม ในวันที่ล่าช้ามากๆนะครับผม วันนี้ก็เข้ารางหนึ่งสถานีหลักสี่เลยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับล้อกระทบราง ไปแล้วครับ ตัวสุดท้ายนะครับบพหห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสามนะครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขณะนี้เวลา สามโมงสิบเก้านาทีนะครับ ขบวนหกสามสามก็ล่าช้ามากนะครับ